ในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ประกอบไปด้วยพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย พระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระอภิธรรมพระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน และอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เราเริ่มสับสนกันตรงที่ว่า <coughs> บางคนก็จะเอาแต่พุทธวจนะ <coughs> คือคำพูดจากคำพูดพระเจ้าโดยตรง ว่างั้นเถอะ แล้วก็เลยไม่รู้ว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าโดยตรงนั้นนะพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยถ้าไม่มีคำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นมาไม่ไม่รับเลยไม่รับเลย ไม่ยุ่งนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่า ในการทำสังคายนาครั้งแรกเนี่ย เวลาในคัมภีร์ขุททกานิกายอิติวุตกะทั้งหมดเลยนะ ไม่มีคำว่าเอเมสุตังหรอก ทั้งๆที่พระสูตรนี่แหละ แต่ว่าพระนนท์เนี่ย ให้เกียรติกับนางพระนางคุชุตตราไง เพราะ ในเรื่องนี้นางคุชุตตราเนี่ยไปฟังมาจากพระเจ้าแล้วก็ไปสอนกลุ่มนาง สามาวดีพร้อมด้วยบริวาร ในในในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะในขุททกานิกายอิติวุตกะทั้งหมดเลยอ่ะ ก็จะให้เกียรตินางไว้ แล้วก็จะขึ้นเนื้อหาสาระแห่งธรรมะเลยไม่มีคำว่า เอวเมสุตังไม่ว่าไม่มีคำว่าเอวเมสุตังข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ยังไม่มีคำนี้ เพราะว่าพระนนท์บอกว่าอันนี้เป็นผลงานล้วนๆที่นางคุชุตตราเธอเป็นคนมีปัญญามาก ฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วไปกล่าวเงี้ย และอีกอย่างหนึ่ง บุคคลที่ศึกษา เฉพาะพระสูตรอย่างเดียวแต่ไม่รู้พระอภิธรรมเนี่ย เป็นปัญหามาก เป็นปัญหาตรงที่ว่า ถ้าไปเจาะถึงตัวสภาวธรรมทั้งหลายเนี่ยไปไม่เป็น อย่างยกตัวอย่างถ้าเราจะศึกษาธรรมจักรตอนนี้ศึกษาธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ย เรามาศึกษาในพระสูตรสูตรนี้ <coughs> ได้เห็นภาพชัดเลย พอพูดถึงตัวทุกขสัจจะ ชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์เนี่ย ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่สามารถรู้ปรมัตถธรรมนี่ยุ่งเลย ชาติทุกข์ก็ไม่รู้อะไรเป็นชาติทุกข์ ไอ้ตัวปัญญาที่เขาจะไปเห็นชาติทุกข์เนี่ยก็จะไปเห็นแบบ เกิดเป็นทุกข์ไง ไอ้ตัวเกิดมันคืออะไรเกิดก็ไม่รู้จักเกิดไอ้เกิดเป็นทุกข์มันเป็นยังไง แต่ถ้าบุคคลที่เข้าไปศึกษาปรมัตถธรรมเขาจะเห็นรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิด แล้วก็จะไปเจาะเขาเห็นตัวปฏิสนธิขณะ เห็นตัวปฏิสนธิกรรมชรูปปฏิสนธิเวทนาขันธ์ปฏิสนธิสัญญาขันธ์ปฏิสนธิสังขารขันธ์ปฏิสนธิวิญญาณขันธ์ พอไปแจกแจงรายละเอียดต่างๆตรงนี้ ก็เลยไปเห็นตัวกลุ่มสภาวธรรมซึ่งจะเป็นปัจจัยต่อการเข้าไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็เจาะทะลุทะลวงเห็นความจริงเป็นต้นได้ฉะนั้นเขาจึงศึกษาทั้งหมดทั้งวินัยพระสูตรและอภิธรรม ทีนี้คนที่ไปอ่านพระอภิธรรมไม่เข้าใจก็ปฏิเสธตูมเลยทีเนี้ยแท้จริงเป็นจากความมึนของตนเองที่อ่านแล้วไม่เข้าใจเนี่ย พออ่านไม่เข้าใจแล้วก็เลยปฏิเสธว่าไม่ใช่คำสอนนี่เป็นน่าเสียดายมาก น่าเสียดายซึ่งเป็นเพชรอันมีค่าที่สุดอันล้ำค่าที่สุดที่บรรพบุรุษ สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอย่างยาวนาน สองพัน กว่าปีมายุคนี้เป็นยุคที่